อ๋อเตะคอนลูกกัวพี่น้องเลย เผาหน่อไม้เหี่ยวไม้ไผ่ เตะเอาเพื่องห้องให้มันใหม่ไม่แห้ง โอ้ยคอนลูกกัวนี่ เผาไม้ไผ่อีกมื้อนี้ สะดวงก็บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะเอาลานพี่น้องเลย ตั้งป้าเพิ่นไปหาผู้เดียวมื้อนี้ มื้อนี้มาเผาอยู่ใกล้เทียงมื้อนี้มื้อนั้นเผาอยู่เลินพี่น้องเอ้ยหามาเผาอยู่เทียงมื้อนี้เนาะ เผาช่วงบรรยากาศร้อนอ้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีวัดสมองสุบอนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศ แต่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพบมื้อนี้กะ สาวดวงก็สิเผาหน่อไม้เนาะหน่อไม้ป้าเพิ่นไปหา มื้อนั้นสะดวงไปกับป้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สะดวงบ่ได้ไปเอาลานแน่พี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นไปหาผู้เดียวมื้อนี้ ป้าผู้ เอามาได้อีกเด้อเนาะมันไปผู้เดียวกะ
ไอ้เฮงกลับไปพี่น้องเอ้ยได้ไหม คิดก็ได้
ไปไกลเติบบ่มื้อนี้ป้า
ไปเติบบ่นี่
สบายดีเด้อ
สบายดี
มาเผาช่วงบรรยากาศร้อนใช่เนาะ ไปผู้เดียวเพิ่นไปมื้อนี้ทางสะดวงก็บ่ได้ไปนํ เอาลานเอาลูกเพิ่นให้มื้อนี้อยู่เทียง มีแต่มาเผาพริกน้ำเพิ่นมื้อนี้ เอาเมื่อขายมื้อนั้นนั้นจะได้เท่าไหร่ได้ป้าบ่
ได้
ได้หลายได้70 60บ่
60
ถ้าเป็นเงินบาทประมาณเท่าไหร่
ไหนได้
ไอ้เบิ่งไง60ฮอดบ่อนร้อยกว่าเนาะ
เออแล้วกูบาท
ร้อยกว่าบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ยหาความเต็มเหือเต็มแห้ง โอ้ยสิได้หลายก็บ่ เอาไม้ความไม้ลายแล้วไปขายรถ ได้เงินบ่หลายพี่น้องเอ้ยมีหยังกันนะ
ให้ใหม่
ไอ้ใหม่ มื้อนั้นเผาอยู่เรินใกล้แคมห้วยมันน่ะมีไม้มีหยังแน่ มื้อนี้บ่อยากมีที่เพิ่นมาเผาอยู่เทียง ก็เอากลางเผานี่เนี่ยนะเอากลางพุ่นน่ะมาเผาลุกอยู่นะ เอ๊ะมันยังหำเอาแม่เผาบ่ ใช่จะพูดได้บัดนี้เนาะ เนี่ย ไม่มันจะยอดง่ายพี่น้องเอ้ยมันนี่ก็งามอยู่ คือสีนั่นแท้คือสีหมดไปเลยแท้ มันนั่นเป็นกลางไม่เสียลายได้หมดฮะ ตกเลย หลายขั้นตอนเพื่อจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละกีบ นั่นประมาณ60-70เนี่ย100 กว่าบาทพี่น้องเลย พวมหามันเต็มเหือเต็มแห้ง
สองคนนั่นดิ
สบายดีเชื่อเด้อเนาะ เผาหน่อไม้พี่น้องเตรียมไว้ขายวันคาน เมื่อนขายวันประหัสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ หา โฮมไว้ขายวัน คานพุ่นแหละ เผาไว้ พอมื้อนั่นก็แกะลงไปเนาะ เอาเฟืองมา เอาเฟืองมาห้อง คอนกลุกกุกกัว โอ้ไปเอาก้างไม้แซมกระหมาดไปสิแหละ วางกล้องใครเนี่ย ห้าปีก่อน
นี่ก็นี่ไหนเลย
นี่เอานั่นนะมาใส่กับอันลูกพื้นสันลูกมันนั่น
เอาสักปลา
เผาหน่อไม้กับเป็นคั่ว พวกในชัดใหญ่เนาะ ลูกคั่วอยู่
ปลาเครื่องนี้
ฉันกับพี่ก็อ่านมนุษย์
มันดูลง กับปลาพี่ก็ได้
ครับพี่
เอาปลา
โอ้ฮอนฮอนฮอน โอ้โอ้ มันจะนอนอียามนี่ ยามอยู่นี่กะ เผาหน่อไม้ไผ่ ข้าเจ้าก็ชื่อไป เกาะไว้ ยามหนาได้ ตอนไปหาบ่ได้ถ่ายมื้อนี้เนาะสะดวกบ่ได้ไป ป้าเพิ่นไปผู้เดียวมื้อนี้ โอ้บัดเพิ่นลุกกะ หิมะหิมะลุกแล้ว ลุกแล้วลุกแล้ว โอ้ โอ้ตาย
รถนึงเรื่องเหงาเท่าไหร่
เข้าไปเลย
ข้างนอกนี่ ฝาย ค่อยเป็นค่อยเป็น
ตัวนี้ นี่บ่ เข้าไปเลย คือทางมันลุก
ออกมาเลย
ไฟสิหมดก่อน มาเท่านี้หรอ คนหายว่าพ่อว่าคนหามานี่
พ่อตัวคนเอา
พ่อแต่ว่าคนเอาแต่ว่าพ่อคน มื่อนั้นคนมาหารัดก็ได้ยาใช้ก้อนมือนะ มันนี้คนไปพอเดียวไง ไปแต่พ่อแต่บอลเขาเอา บุท่านครับเขาเอาก้อนเลย เอาเพื่องมาใส่ นี่ลุกแล้ววันนี้ เฮ็ดนั่นห่างโพดนี่อันนี้นี่มันหับมันก็หึ่มลงเลยไง โดยตัดภาพมาวันนี้กะ ลงมาเลาะทงไห้ทงหน้าเด้อเนาะจูงงัวกินหญ้า กระดิ่งกระดิ่งอยู่มากระดิ่งเพิ่น จูงงัวทึกกินหญ้าตามคันนา ใกล้สิค่ำแล้วกินอิ่มแต่ เขาผูกไว้คอก จูงกินตามคันไห้คันนาเนี่ยพี่น้อย หญ้ากะลายอยู่ งัวผัดกินล้วน บรรยากาศโหมืดฝนขึ้นมาเลยสโก้สโก้ขึ้นมา ฝนจะตกบ่เหมือนเนาะคือข่าวบ่เนาะข่าววันที่16มันนี่ สิตกแห้งอยู่บ่เนาะ ฮ้อนใช่พี่น้องเลยตอนนี้ก็กั้งคันห่มเนาะ จูงงัวกินหญ้าตามคันนา เพราะว่าแต่เช้าก็สะดวงก็เกี่ยวหญ้าให้กินแล้ว เบิดสองกระสอบยังบ่อิ่มพี่น้องเลยวันนี้ต้องได้มาจูง รอกินตามคันไห้คันนาแหละบรรยากาศ ทงไห้ทงนาเขาน้ำเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เขานาสะดวง กำลังใกล้จะเริ่มม่านแล้วพี่น้องเลยนี่ นี่อีก2 เดือนก็เกี่ยวเลยเนาะนี่ก็เดือน8นี่ก็เดือน9เดือน10เดือน10ผู้คนก็เกี่ยวน้ำก็มีพี่น้องเลย เขาอยู่ทงไห้ทงนาเขียวอมทุ่มอยู่ บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงนา ชมวิวธรรมชาติ ปุ่มไม้ปุ่มตอกเขียวอมทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยยามนี่เนาะ งัวก็กินหญ้าก็ล้วนชับหญ้าเขาเด้ความลาย แต่ละมื้อต้องได้จูงกินไปซี่คู่มื้อ แต่ละมื้อจูงกินคู่มื้อ งัวทึกตัวเดียวพี่น้องเลย ใกล้สิเบ่งได้ทองเพิ่นกะ หญ้าลายอยู่แต่กินล้วนนั่นนะ กั้งคำหม จูงงัวกินหญ้า แต่ถ้าหุ่นเกี่ยวใส่กระสอบมันกิน นี่พวก เสียงปลากับพวกเปียอยู่พี่น้องเลย มืดฝนเนาะมันถ่ารอฝนตกผ้าห้องผ้ารังปลากับสิลง ยามป่าลง ตรงลงต้นลงดีเลย ถ่าแต่ฝนตกแห้งอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ นี่ กินหญ้า หญ้าลาวลากินด้วน หญ้าลาก็กินด้วน เนี่ยสีมันมืดเนี่ย ผู้ใดมีจักตัดก็ทึ่นทึ่นอยู่ ทางใต้พุ่นเขาเอาเครื่องตัดหญ้า ทางสะดวกบ่มีเนาะก็ได้จูงเอาพี่น้องเลย ตัวขังไว้คอกก็มีอยู่ทั้งงัวป้าทั้งงัวสะดวกป้าสองป้า ขังไว้อยู่เทิงนาแซงพุ่น เอาเพื่องให้กินบางมื้อก็เกี่ยวใส่กระสอบ ทางพ่อแม่เพิ่นก็แปลงจะรุ่งเพิ่นอยู่เตียนเท่าฝนจะตกในมืดจ้ำพี่น้องเลย โอ้ทางพุ่นก็จะเป็นเทียงสะดวงมันมีต้นเผานะ พอมันกับเผาไม้น้ำป้าเพิ่นเผาแล้วก็สะดวงก็มาจูง งัวกินหญ้านี่แหละ เพราะว่าใกล้สิค่ำแล้วฮอดเวลาเมื่อกับผูกไว้พี่น้องเลยกับเมื่อบ้านบัดนี้ เพิ่นกินหญ้าอิ่มเลย อ้าเอาอยู่พี่น้องฝนสิตกแล้วฝนมืดขึ้นมาแล้ว ตรงไห้ตรงหน้า มื้อนี้มันก็บ่ได้แดดพี่น้องเลยแต่พอดีเอ้าเนาะ แดดแน่แล้วก็บดแน่ มื้อนี้ก็บดหลายกว่าพี่น้องเลย บดสีเอ้าฮ้อนๆ จงงัวกินหญ้ากะเหือแตกเหือแตน เพิ่นกลัวเพิ่นกินล้วนมึงเนี่ย งัวนี่ก็ 4-5 ปีแล้วพี่น้องเลย เพราะว่าสะดวงเลี้ยงใบทอมเนาะเพราะยามหน้าแดงก็เอามาผูกไว้อยู่บ้านกินต่อเพื่องต่อยางนั่นแหละ ยามนี้ก็แค่แน่สบายแน่มีหญ้าเขียวยังให้กินพี่น้องเลย ทางเมืองปีนี้ใช่ว่ามันพี่ ทำพอค่าให้เป็นราคาสะดวงกสิขายพี่น้องเลยพอได้ ใส่เนาะใส่ใจ ไป <laughs> เพิ่ง 4-5 ปีไอ้นี่พี่น้องไอ้งัวตัวนี้ เขาให้งัวควายบ่เป็นราคาแน่ มันบ่ค่อยเป็นราคางัวควายเดี๋ยวนี้พี่น้องให้ถึกๆพอค่ามาเบิ่งตอนนั้นนะให้4 ล้านจำนี้พี่น้องเลยจะรวมกับผู้ขายเนาะ สิเลี้ยงไว้ซะก่อน ทำมาพอพังกับสิขาย <coughs> อันนี้งัวตัวบักไงให้4 ล้านก็เลยบ่ขายพี่น้อง หญ้ามันก็หญ้ารกๆเพราะมันบ่กินนะ <coughs> นวล ไปจะไปกินทางไหนเด้บัดนี้หญ้าบ่กินหญ้าตัวเพิ่นบ่กินเด้นี่ ไปเดี๋ยวพี่น้องงอกไป ย่างไปงกหญ้ารกๆบ่กินพวมดวน ป้าเตะยายนี่เฮ็ดหยังเด้นี่ ของก้นโก้โก้อยู่นี่
เออ ให้ขาจะลุ่งเลย
ขาจิดุ้ง
เออขาจะลุ่ง
พอจังเอิ้นเมื่อข้าวเที่ยงบ่เมื่อกินเนาะ
แปลงจะลุ่งแล้วเฮ้ย
แปลงมันแล้วบ่ มันไปยังตะกี้น่ะ
มันขาอ่อนท้ายขาบัด
พายขาไหม
คักบ่บัดนี้ไผกะ
คักดุ้งจังลงอยู่ตะกี้ขาสั่นเนาะ
เออ
จำสิตึกเพิ่นทางเฒ่าแม่สิลงมานี่
มันหักยันย่อบ่ได้แน่
ยังบ่ได้ติ
ย่อจะได้บ่
ลุงใหญ่บ่
เออใหญ่
หน้ามืดพ้นช้ำแม่เอ้ยมึงนี่
แปลงเอาขาไม้ใส่นั่นมันอ่อนเฮ็ดไม้บัดนี้
แปลงให้มันแล้วไว้ฝนตกมานี่ตึกจนแต่เช้าจนเท่าค่ำบ่ได้เฒ่าแม่สะดวกเพิ่นปวดคือผู้สั่งได้นี่
ใส่ก่อน
เพิ่นก็มื้อนั้นเพิ่นตึกเพิ่นได้ปลาคอโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาคอเนาะสมมันบ่ถึกก็ถึกจะรุ่งก็ดีแต่มันบ่เต้นไปนะแม่
โอ้ยมันบ่เต้นดอกมันใหญ่ป่านนี้เลย
มันผงใหญ่เนาะ
ทำจิลูกน้อยแม่บ่ได้กิน
จะรุ่งใหญ่สิมันเต้นบ่วิดบ่
นายไม่ได้ชื่อจิลูก
หลายบ่ได้จะซื้อนี่น่ะ
200,000
200,000 ป๊อด
ใจมาก
ใจมักอีดออันนี้ มีจักล้างนี่จะรุ่งนี่
โอ้โห
จักอัน
มีสี่หาอัน
สี่ห้าอันเอาคือเปลี่ยนหลายอันแท้
อันน้อยและอันใหญ่อันที่อันห้าง
มัน เป่าปลาบ่
โอ้จิลุงแล้ว
เออจะรุ่งเวลาตึกเอาปลาหน่อยปลาใหญ่บ่
เออ จิลุงเวียดก็มีจิลุงมีลงข้าวโบราณตะกี้ก็มี
โอ้
สี่หาหกหลังทีนี้
สี่ห้าอันห้าหกลางของพ่อแม่เพิ่นมักอยู่พี่น้องเอ้ย
คำมันขาดนิดนึงแล้วมันบ่ถือใจแต่เชื่อไหม ของใจมักบ่
คำว่ามันบ่คักนะแม่นเอาตัวใหม่แล้วเนาะ
ใจมักนะ
ตัวนี้คือสิอันถึกใจแล้วตัวเนาะตึกมาแล้วตัวนี้
ก็ใหญ่อยู่นี่มันหกน่ะจังเกาะนี่ก็บ่มันนะจิลุงโกยสิว่าโกยช่วยซื้อใหม่เรื่อยน่ะ
พอจงเพิ่นเอาเข็มมายิบห้อยยิบห้อยอยู่มันขาดพี่น้องเอ้ย
หาจะชื่อนี่กะ
หาก็ชื่อคือว่าให้หนาวเกาะเนาะ
อย่างก้อยหนึ่งก็ไม่ได้จิลุงนี่
โยแนวมันนั่นบ่
พ่อ
และตัวไหนใกล้เกินมื้ออื่นก็ได้ตึกเลยในมือใช่ไหมนะ
ได้แต่ปีเดียวปีชองก็ตาบตีบไปแล้ว โอ้ก็ไฟ
เตรียมพี่น้องเลย
ข้าก็ไฟเด้ของคนนี่
ถ้าแม่เพิ่นเตรียมแปลงชะดุ้งอยู่ไว้ตึกปลาพี่น้องเอ้ยน่ะมืดมาเลยน่ะ
ขาใช่ไหม เอาขาใช่
ใจเพิ่นมักคือช่างถ้าแม่สะดวงนี่ นี่ก็ห้วยพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ นี่ ทำไมเพิ่นก็มาตึกห้วยน้อยเลยเนาะห้วยหญ้าพี่น้องเอ้ย น้ำไหลเลย
นี่มองเดียวนะจิกลุงก็
มีแต่หมองเดียวเนาะหมองแก้งมีคนไปตึกแล้วบ่ได้ไป
ทางเอา ของใจมักเด้
เอิ้นเมื่อกินข้าวบ่เมื่อกินเนาะ
ของใจมัก
โอ้งัวสะดวงกะจูงได้ก็มาผูกไว้นี่บัดนี้เพิ่นกินล้วน หญ้าลายบ่ลายกินเลือกหญ้า ผูกไว้บัดนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฮ้อนเอาซ้ำพี่น้องเอ้ยสีตกบ่แรงแท้ๆแต่ฝนนี่เนาะ มืดมาแต่ผมนี่
ให้มืดไหน
เหนือมืดเบิดอีนะทางภาคอะ คลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรเนาะ สาวดวงก็สิได้นำลาไปก่อนเด้อเนาะ มาพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย แนวใดก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวดวงแหน่ กดไลค์กดแชร์ และบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย มื้อลงมื้อบ่สาวดวงกะ เพราะว่าคาเวียกคางาน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย คันสิถ่ายตอนเฮ็ดเวียกก็ได้อยู่ แต่มันซัดซ่าเวลาตอนเฮาเฮ็ดเวียกแน่เนาะ เวลาใดว่างๆก็สิสาวดวงก็ถ่ายพี่น้องเอ้ย ถ่ายรีวิวธรรมชาติอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาลงไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวดวงก็ได้อำลาไปเด้อ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี ฟ้าดังหึ่งมาได้พอ